สวัสดีครับ มื้อนี้อิสานบ้านกกข่าสิพามาเฮ็ดกับข้าวกินนะครับเด้อ กับข้าวบ้านๆ เฮานี่แหละครับ ลาบเป็ดครับ ลาบเป็ด มื้อนี้ก็เตรียมสิ่งเตรียมของเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิแนะนำให้เบิ่งนะครับเด้อ ว่ามีหยังแหน่เด้อครับเด้อ อันนี้เนื้อที่เฮาลาบไปแล้วนะครับเนาะ อันนี้หนังมันครับ หนังมันเฮาสิต้มแล้วมาซอยใส่เนาะครับเนาะ อันนี้เครื่องต้มยำครับ มีบักขามเปียก มีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดครับ อันนี้เครื่องลาบเนาะครับเนาะ มีผักหอมบัว สะระแหน่ ผักหอมเปรย์ ผักชีจีน นี่กระดูกที่เฮาสิต้มเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ผักเครื่องต้ม ข่าอ่อนนะครับเด้อ ข่าอ่อน แจ่วลาบเด้อครับเด้อ หม้อเดือดแล้ว เฮามาต้มกันเลยครับ เอากระดูกมาต้มก่อนเนาะครับเนาะ หม้อเริ่มเดือดแล้วเนาะครับเนาะ เฮาสิใส่เครื่องต้มลงไปก่อนนะครับเนาะ ใส่เครื่องต้มลงไป ถ่าจักหน้อยหนึ่งเนาะครับเนาะ ให้น้ำมันเดือดดีๆ ก่อน เฮาจั่งเอากระดูกเป็ดลงเนาะครับเนาะ เครื่องที่เฮาสิต้มเนาะครับเนาะ เพื่อว่ามันสิบ่ได้คาวนะครับ น้ำเดือดดีแล้วเนาะครับเนาะ บัดนี้เฮาสิเอา นี่ครับ มีไข่พร้อมครับ เครื่องต้มครับ ลงไปเลยเนาะครับเนาะ ไข่อ่อนนะครับเด้อ ใช้เวลาจักหน้อยนะครับเนาะ เพื่อมันสิให้มันเปื่อยดีๆ เนาะครับเนาะ แซ่บบ่แซ่บก็จั่งค่อยมาว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง มีความคิดเห็นประการใดก็คอมเมนต์มาได้นะครับเด้อ สวดหม้อพูลูพี่น้องเอ้ย รอจักคราวเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เครื่องกระดูกลงไปเรียบร้อยแล้ว บัดทีนี้เฮาสิใส่หนังเนาะครับเนาะ เอาหนังลงเพื่อต้ม เพื่อสิมาซอยใส่ลาบเนาะครับเนาะ ใส่ลงไปเลย เอาละ บัดทีนี้ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เฮามาเตรียมรวนเนื้อเป็ดเนาะครับเนาะ เพื่อที่ให้มันสุกเนาะครับ โอเค หลังจากเฮาเตรียมแล้ว รอให้น้ำมันเดือดจักหน่อยเด้อครับเด้อ จั่งสิเอาเนื้อเป็ดลงรวนนะครับ เพื่อที่บ่ให้เนื้อเป็ดมันคาว ผู้ใดมีสูตรเด็ดๆ ดีๆ หรือว่าวิธีแนะนำก็คอมเมนต์มาได้นะครับเด้อ มื้อนี้สถานที่ก็อาจสิคับแคบแหน่นิดนึง เพราะว่าอยู่กรุงเทพฯ เนาะครับเนาะ ก็ต้องรู้ๆ อยู่ว่าพื้นที่สถานที่มันบ่ค่อยสิเอื้ออำนวยปานใดเนาะครับเนาะ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเอาเนื้อเป็ดที่เฮาสับไว้ลงรวนเนาะครับเนาะ รวนไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิสุกพู้นล่ะครับ อยากนำบ่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากก็มาเด้อ สำนักงานเขตดุสิต ผู้ใดอยู่ใกล้ก็แวะเข้ามา โซโล่เดี่ยวครับมื้อนี้บ่มีผู้ซอยครับ ปกติแม่บ้านเขาก็สิซอยล่ะครับ แต่ว่าแม่บ้านเขาบ่อยู่ รอจักครู่นะครับเนาะให้เนื้อเป็ดมันสุกก่อนเนาะครับเนาะ ต้มเฮาก็เดือด ว้ามาคักแต่ว่า มาเด้อพี่น้องกินต้มดูกเป็ด ปิดไว้อีกจักน้อยหนึ่งนะครับเนาะ เอาสิมาลวน เนื้อเป็ดให้มันสุกก่อนนะครับเนาะ ถ้าจะข้าวเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับคือเนื้อเป็ดที่เฮารวนแล้วนะครับเนาะ ก็สิเป็นหน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้ จักหน่อยเฮามารอ ถ้าปรุงนะครับเนาะรอจักครู่เด้อพี่น้อง นี่ครับหลังจากเฮาต้มหนังมันเสร็จแล้วนะครับเนาะเฮาก็สิ ทำการปรุงนะครับเนาะ
เอาลาบเป็ดแล้วบ่
นี่นะครับเด้อหนังที่เฮา ซอยแล้วเฮาก็สิปรุง จักน้อยเด้อพี่น้อง บีบบักนาวลงไปครับ ใส่น้อยใส่หลายก็ตามชอบนะครับเด้อบักนาวส้มผู้ใดมักส้มก็ใส่หลาย ผู้ใดมักบ่ส้มก็ใส่น้อย อีกเปียงหนึ่งครับ โอเค ต่อไป ใส่ข้าวคั่วบักพริก ข้าวคั่วเด้อครับเด้อ มักน้อยใส่น้อย มักหลายใส่หลายเด้อครับเด้อ คันคนธาตุบ่ถืกกันกับข้าวคั่วก็กินแล้วก็ท้องตึงนะครับ ตดอยู่หมดมื้อนะครับ อีกจักหน้อยหนึ่ง โอเค ต่อไป พริกป่นครับ พื้นที่อาจสิคับแคบแหน่นิดนึง กล้องอาจจะบ่เห็นหน้าคนถ่ายนะครับเด้อ เพราะว่ามันอยู่ในกรุงเทพฯเนาะครับเนาะ มันพื้นที่บ่สะดวก คับแคบแหน่ พริกป่น ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายเด้อครับเด้อ ผู้ใดบ่มักบ่เผ็ดก็ใส่น้อย ผู้ใดมักเผ็ดก็หักพริกหน่วยจิ้มเอาก็ได้ครับ แจ่มเอาก็ได้ครับ เป็นตาเผ็ดแท้ล่ะ หลานกินได้บ่น้อ <laughs> พี่น้องเอ้ย เมียสิบ่ด่าซะติ ต่อไป พี่น้องว่ามันหยัง ผงแซ่บครับ บ่รู้ว่ายี่ห้อหยังครับ เมียเป็นคนซื้อครับ ผงแซ่บครับ น้ำปลาเด้อครับเด้อ น้ำปลา จักหน้อยก่อน อย่ามันเค็ม อันนี้เรามาคนก่อนครับ คนให้มันเข้าเครื่องก่อนนะครับเนาะ หอมกลิ่นข้าวคั่วครับพี่น้องเอ้ย ตาเมื่อผักอีตู่ไทยอยู่ไส เอามาใส่ต้มแหน่จักหน่อย เดี๋ยวแป๊บนึง พี่น้อง เป็นไงพี่น้อง เห็นบ่ครับ เอาละ ต่อไปเป็นรายการซิมครับ บ่ต้องใส่หยังเลยครับ ใส่ผักเลยครับ พอดีแล้วเราก็โรยผักลงไป สะระแหน่ หอมผักชีหอมเปรย์ครับ เอามันหอมๆไปเลยครับมื้อนี้ มันน้ำแกงต้มบกบ่แล้ววะ
ฮะ
เอาแม่นน้ำต้มบกบ่แล้วมั้ง โอเค ใช่แล้วพี่น้อง บ่ดี ผักอีตู่ไทยเด้อครับเด้อขอแม่ป้าเพิ่นเอามาใส่ต้ม
ตัวใหญ่มันต้องเพอีกนะ
จะได้หอมๆนะครับเนาะ
เออ
ลาบเราก็เรียบร้อยแล้วบัดนี้เราสิไปเบิ่งปรุง หม้อต้มเราเนาะครับเนาะ ถ้าจักหน้อยเด้อพี่น้อง บัดนี้เรามาปรุงต้มนะครับเนาะโอ้น้ำแห้งเบิดละ ของแซ่บครับ บ่รู้ยี่ห้อครับเมียเป็นคนซื้อครับ ยี่ห้อหยังน้อเนาะ เข้มบ่เนาะ น้ำปลาครับ โอ้ไข่แตก ซิมครับซิม อ่อนนะครับเด้อเป่าก่อน สุดเท่านั้นครับพี่น้องเอ้ย หอมผักชีครับ หวดลงไป เอาแบบง่ายๆเลยครับบ่ต้องหั่นต้องซอยครับ
มือไหนมือ พ่อเราแก้มืออะไรไหม อันนี้ก็คือยังบ่ถูก กวาดซื่อ กวาดขี้ดินเหนียวออกซื่อ
ใบกะเพราครับ หวดลงไป
เอา
หอมครับพี่น้อง หอม ผักอีตู่ไทยครับ โอเคครับ
กินกินแต่เดียว เออลูกเหลือขอช้าง
ก็ สำเร็จนะครับเนาะมื้อนี้ลาบเป็ดของเฮามื้อนี้เรียบร้อยแล้ว ผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ติชมได้นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ